ผมจะมาพาทุกคนครับทำแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในการบริหารจัดการองค์กร โดยแอปพลิเคชันที่เราจะมาทำในวันนี้ครับก็คือแอปพลิเคชันสต็อกสินค้านั่นเองครับแต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าเฮ้ยเราไม่เคยเขียนโปรแกรมมาเลยแล้วเราจะทำไม่ได้หรือเปล่า ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้เขียนโค้ดแม้แต่ตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาใช้ผู้ช่วยของเราครับนั่นก็คือ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Lovable นั่นเองครับในการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมารวมถึงตัว เอ ไอ ตัวนี้ครับยังสามารถที่จะทำการเชื่อม Database ให้กับเราแบบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าเราจะใช้ในคอมพิวเตอร์ของเราครับหรือบนโทรศัพท์มือถือครับข้อมูลที่ทุกคนเห็นนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลตัวเดียวกันชุดเดียวกันนั่นเองครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เรามี เอ ไอ มาใช้งานกันนะครับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในโลกเราเนี่ยจากแต่ก่อนที่ต้องใช้เวลามากมายนะครับในการ research ค้นคว้าแล้วก็สร้างขึ้นมาอย่างเช่น การเขียนแอปพลิเคชันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมก็ใช้เวลานานมากครับกว่าจะศึกษาว่าเอ้ยมันต้องทำยังไง แต่เดี๋ยวนี้ครับเราใช้ เอ ไอ ทำชงฉีกซองครับเหมือนกินมาม่าเลยครับมันก็จะสร้างเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาให้เรา เพียงแต่ว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันที่สมบูรณ์มากนักนะครับแต่ว่ามันสามารถใช้งานได้จริง ๆ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับสเกลที่ใหญ่ ๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบภายในองค์กรของเรานะครับภายในทีมเล็ก ๆ ใช้จัดการชีวิตของเราเนี่ยแบบนี้สามารถทำได้เลยนะครับผมพิสูจน์มาแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เนี่ยเราสามารถสร้างแอปประมาณนี้ขึ้นมาได้เลยนะและแอปต่างๆ เหล่านี้ครับนอกจากที่เราจะสามารถสร้างมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยังมีความสามารถในการผูกกับ Database ด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัวที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยตัวที่ชื่อว่า Lovable นะครับมันมีตัว Database เนี่ย integrate ไว้อยู่ข้างในด้วย เพราะฉะนั้นเรากดแค่คลิกเดียวเนี่ยมันสร้าง Database ให้เราเลยนะครับและการที่มันสร้าง Database ได้นะครับเราก็สามารถใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าใช้ดูข้อมูลจากมือถือ หรือดูข้อมูลจากเว็บก็จะให้ผลที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็จะง่ายดายมาก เพราะฉะนั้นครับในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการ coding โดยใช้ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Lovable ไปพร้อมกันนะครับ โดยศัพท์ที่ส่วนใหญ่เขาเรียกกันนะครับ การโค้ดแบบที่ไม่โค้ดแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า vibe coding เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมา vibe coding กันครับ พร้อมแล้วก็เปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำตามพร้อมกันไปได้เลยครับ ก่อนอื่นครับผมพาทุกคนมาดูหน้าตาแอปพลิเคชันของผมก่อนนะครับว่าที่ผมทำมาเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับทุกคนจะได้พอมองเห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า prompt แบบนี้แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้แอปอื่นเนี่ยเราควรจะ prompt ประมาณไหนดีนะครับซึ่งตัวที่ผมสร้างขึ้นมาครับอันนี้เป็นระบบจัดการสต็อกแบบง่ายๆนะครับแบบที่ผมไม่ได้เพิ่มฟังก์ชันอะไรมากมายนัก ซึ่งพวกนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถไปคุยกับน้อง เอ ไอ ครับเพื่อให้น้อง เอ ไอ เนี่ยสร้างข้อมูลแล้วก็ทำให้แอปของเราเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นได้ในอนาคตนะครับ โดยหน้าแรกครับก็จะเป็นหน้าสินค้านะครับ โดยหน้านี้ครับเราสามารถเพิ่มข้อมูลสินค้าของเราได้ โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มสินค้าตรงนี้ครับ แล้วผมได้บอกน้อง เอ ไอ ด้วยว่า ให้เพิ่มปุ่มสแกนมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ในโทรศัพท์มือถือครับ ปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถไปสแกน คิว อาร์ code ให้กับ Product ของเราได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็นรหัสสินค้าอะไรนั่นเอง นอกจากนั้นเราก็ใส่ชื่อสินค้าได้ครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นปากกาแดงแบบนี้ครับ สามารถใส่หน่วยนับได้ แล้วก็เราสามารถใส่ราคาขายเบื้องต้นนะครับอ่าแล้วก็ราคาซื้อได้แบบนี้ครับ รวมถึงยังมีฟังก์ชันเหมือนใน Google Sheet ผมเลยครับ ก็คือฟังก์ชันแจ้งเตือนครับ ในกรณีที่สินค้าเนี่ยมันลดลงจากระดับที่เรากำหนดไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มสินค้าไปได้เลยนี่เราก็จะได้ปากกาแดงของเรามาแล้ว หลังจากสร้างรายการสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องทำการซื้อเข้า ซึ่งในกรณีซื้อเข้าเนี่ยคุณจะกดสแกนตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะกดเพิ่มสินค้าแบบ manual ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็เลือกสินค้าเลยครับ สมมุติในครั้งนั้นเนี่ยเราทำการซื้อปากกาเข้า สิบ ด้ามก็ทำแบบนี้ร้อยด้ามก็เป็นแบบนี้ หรือเราจะซื้อสินค้ามากกว่า หนึ่ง ชิ้นใน transaction เดียวเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน สมมติผมซื้อปูนกาวเข้ามาด้วยอีก ห้าสิบ ถุงแบบนี้นะครับ ใส่หมายเหตุข้างล่างตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกการซื้อได้เลยครับอ่าก็จะขึ้นบันทึกการซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลข้างล่างตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถดูข้อมูลได้นั่นเองครับ และพอกลับมาที่หน้าสต็อกสินค้าของเราครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่าปากกาแดงของเราครับ มันก็จะเข้ามาเป็น หนึ่งร้อย แท่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับเดี๋ยวผมจะลองขายสินค้าให้ทุกคนดูครับ สมมติในหน้านี้เนี่ยเราก็สแกนได้เช่นเดียวกัน สมมติเราอยู่ในหน้าร้านนะครับ เราก็เอามือถือเรากดสแกนได้ หรือถ้าเกิดว่าเราทำในคอมพิวเตอร์เราก็กดแล้วก็ทำการเลือกสินค้าของเราได้นะครับ อยากจะได้กี่ชิ้นนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ สมมติขายปากกาแดง แปดสิบห้า ชิ้นแบบนี้ครับ เราก็กดบันทึกการขายนะครับ ก็จะมีรายการขึ้นข้างล่าง และถ้าเกิดว่าเรากลับมาดูที่หน้าสต็อกนะครับ เราก็จะเห็นว่าปากกาแดงของเราครับ มันเหลือแค่ สิบห้า แท่งนะครับ เพราะว่าเราซื้อมา หนึ่งร้อย ขายไป แปดสิบห้า ก็จะเหลือ สิบห้า แท่ง ซึ่งมันน้อยกว่าจุดสั่งซื้อที่ ยี่สิบ แท่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขึ้นสถานะใกล้หมดขึ้นมาให้กับเรานั่นเอง และตรงนี้ครับ เราก็สามารถทำการซอสครับข้อมูลได้ว่าเราอยากจะให้อะไรขึ้นมาก่อน หรือเราอยากจะค้นหาก็ได้ในกรณีที่แบบเรามีสินค้าเยอะๆนะครับ ก็พิมพ์แบบนี้ก็จะขึ้นมาเลยครับว่ามีปากกาอะไรตั้งประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นผมยังมีหน้ารายงานขายด้วยนะครับ หน้านี้ครับก็จะบอกเลยครับว่าวันไหนเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่นะครับ หน้ารายงานซื้อก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่าวันนี้ซื้อเท่าไหร่ วันนี้ขายเท่าไหร่นะครับทำการกดตรงนี้เพื่อทำการเปลี่ยนวันเป็นวันที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันง่ายๆครับที่ผมทำการ prompt ขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคน รวมถึงมันยังไม่ได้สมบูรณ์ด้วยครับ มันยังมีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถปรับแต่งได้ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะเอาตัวนี้มาแจกทุกคนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนให้สามารถทำการสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้งานในองค์กรของเราได้ครับ โดยถ้าทุกคนพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างแอปแบบนี้ครับใน section ต่อไปได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยครับทุกคนสามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างนะครับเพื่อมาที่หน้า Lovable.dev ได้นะครับ โดยที่หน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเลื่อนมานะครับเราจะเห็นเลยว่าโปรเจกต์ที่เขาเอา Lovable ไปทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งผมก็ต้องบอกว่ามันมีหลากหลายโปรเจกต์มากที่มันดูดีซะเหลือเกินนะครับอยากจะเอาไปใช้เองเลย รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่จากที่ผมดูแล้วผมคิดว่าตัว Lovable ทำได้ค่อนข้างดี ก็คือในส่วนของพวกเว็บไซต์ต่างๆครับทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าตัว Lovable เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้ดีบ้าง แต่โปรเจกต์ที่เราจะทำในวันนี้ครับก็คือเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำระบบสต็อกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนสามารถทำการเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ทำการ Copy prompt นะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการเขียนไว้นะครับโดยถ้าเกิดว่าทุกคนจะมาดู prompt เนี่ยผมก็จะบอกเลยครับว่าสิ่งที่ผมอยากจะได้เนี่ยคืออะไรนะครับอันดับแรกเราต้องบอกครับว่าเราอยากจะได้เว็บอะไร แล้วก็ชื่อของระบบเว็บแอปของเราเนี่ยจะเป็นชื่ออะไรนะครับ มี ยู ไอ แบบไหนครับ หน้าตาแบบไหน แล้วก็ให้เขียนลงไปเลยครับว่าเราอยากจะได้หน้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์ประมาณไหนครับ หน้าขายอยากให้แบบหน้าตาเป็นแบบไหน หน้าซื้ออยากให้หน้าตาเป็นแบบไหน แล้วก็มีหน้ารายงานเป็นแบบไหนนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ ให้บอกด้วยว่าข้อมูลทั้งหมดครับให้ไปเก็บไว้ที่ Database ที่ชื่อว่า Supabase นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัว Supabase ครับเป็น Database ที่มัน integrate กับตัว Lovable ให้กับเราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เขียนตัวนี้ไว้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ฟังก์ชันในการเก็บข้อมูลไว้ใน Database นะ หลังจากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่า prompt เนี้ยเรายังขาดอะไรหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้ทำการ Copy prompt ทั้งหมดครับ แล้วไปวางไว้ใน ChatGPT นะครับ แล้วทำการถามน้องอีกทีนึงว่า เอ้ย ผมจะทำแอปพลิเคชันแบบเนี้ย มันมีอะไรที่คุณอยากเสนอหรือเปล่า บางที ChatGPT เขาจะช่วยคิดให้ด้วยว่า เฮ้ย เราน่าจะขาดเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้อยู่นะครับ ทำให้เราสามารถ prompt ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะ แต่ในส่วนนี้ครับ สมมุติผมใช้ prompt แบบนี้ ผมก็กดโอเคไปได้เลยครับ ก่อนอื่นน้องจะทำการสรุปให้กับเรานะครับว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ การออกแบบเขาจะทำแบบไหนนะครับ แล้วน้องก็จะเริ่มทำการเขียนโค้ดให้กับเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่าน้องจะทำงานออกมาเป็นยังไง อ่ามาแล้วนะครับ ระบบสต็อก Noob ไอ ที Stock ของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่เขาใส่ให้เรานะครับ ต้องบอกว่าเป็นข้อมูล mock up ที่แอปเขาใส่มานะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการเชื่อม Database นะครับ แต่ก็จะสังเกตได้เลยว่าเออหน้าตามันก็โอเคใช้ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำครับ ถ้ามีหน้าไหนครับ ที่เรายังรู้สึกว่าเออมันไม่ถูกจริต เราไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถทำการสั่งให้น้องทำการแก้ไขได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าตาทั้งหมดเนี้ยโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อม Database ก่อนนะครับ โดย Database ที่เราใช้นะครับ ชื่อว่า Supabase นะ ซึ่งเราสามารถกดได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะกดปุ่มเชื่อมต่อ Supabase ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นในลำดับแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยมี Account Supabase นะครับ ให้เราทำการกด Connect Supabase ตรงนี้เลยนะครับอ่าระบบจะพาเรามาที่หน้าของ Supabase นะครับ เราต้องทำการใส่ในส่วนของ username ของเรานะครับ ในที่นี้ครับเราก็สามารถทำการใส่อีเมลของเราเข้าไปได้นะครับ รวมถึง password ของเรานั่นเองครับอ่าแบบนี้ครับ หลังจากนั้นครับเราก็สามารถกด sign up ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครมี account GitHub อยู่แล้วก็สามารถกดปุ่มข้างบนครับ continue with GitHub ได้เลยอ่าเป็นเรียบร้อยเราก็ต้องทำการ confirm อีเมลอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็ทำการกด confirm อีเมลได้เลยครับหลังจากนั้นครับ Supabase จะให้เราทำการสร้าง organization นะครับ เราก็สามารถ ตั้งชื่อ organization ของเราได้เลยนะครับ เลือกไทยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกแผนฟรีเพื่อใช้งานก่อนได้เลยครับ โดยต้องบอกว่า Supabase เนี่ยเขาก็มีแพลนฟรีให้เราใช้งานนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองดูแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ในโปรเจกต์เล็กๆเนี่ยได้สบายเลย ไม่จำเป็นที่ต้องเสียเงินแต่อย่างใดนะครับ เสร็จแล้วก็กด create organization ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นระบบจะให้เราทำการสร้างโปรเจกต์นะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราเลยนะครับ นะสมมติเป็น Noob ไอ ที Stock ครับ แล้วก็ทำการใส่ password เข้าไปได้เลยครับ แล้วตรง region ตรงนี้ครับ ผมแนะนำให้เลือกเป็น Southeast Asia หรือสิงคโปร์นะครับ เนื่องจากใกล้เรามากที่สุดนะ กด create project เข้าไปครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โปรเจกต์ชื่อ Noob ไอ ที Stock ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กลับมาที่หน้า Lovable ของเราครับ ตรงนี้ก็กด connect Supabase ได้เลย ตรงนี้ครับเราก็กด authorize Lovable นะครับ Lovable กับ Supabase ก็ทำการ connect กันให้แบบอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็จะขึ้นมาเป็นชื่อ organization ของเรานะครับ Noob ไอ ที Guy กด connect ครับ ตรงนี้ครับระบบจะให้เราทำการเลือกชื่อโปรเจกต์นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์เมื่อกี้ที่เราเพิ่งสร้างมา มันก็จะขึ้นมาเลยนะ ก็ให้ทำการกด connect ไปได้เลยครับ อ่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดว่าออกมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาบอกว่า your app is now connect to Supabase นะครับ แสดงว่าข้อมูลตอนนี้ต่อกันแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่อย่างหนึ่งครับที่มันยังไม่ต่อให้เราก็คือตัวแอปเนี่ยมันยังไม่ทำการดึงข้อมูลหรืออ่านข้อมูลจาก Database นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับต่อมาครับให้เราทำการบอกว่า อ่าผมก็บอกว่าให้ระบบทำการเชื่อมกับ Supabase ให้หน่อยนะครับ เพื่อที่ระบบเนี่ยเขาจะได้ทำการปรับโค้ดครับให้ข้อมูลโค้ดของเว็บแอปพลิเคชันของเรานะครับ ชี้ไปที่หน้า Supabase ของเรานั่นเองครับ โดยอันดับแรกครับ เราจะต้องทำการสร้างตารางขึ้นมาก่อนนะครับ ระบบสร้างโค้ดสำหรับสร้างตารางนะครับ หลังจากนั้นครับระบบจะบอกว่าเนี่ยคือโค้ดของการสร้างตารางใน Supabase นะ เราก็ทำการกด apply change ไปได้เลยครับ ระบบก็จะทำการสร้างตารางให้กับเรานั่นเอง หลังจากนั้นครับ Lovable ก็จะบอกว่าฐานข้อมูลสร้างแล้วนะ ต่อไปเนี่ยเขาจะทำการอัปเดตโปรแกรมของเราครับให้เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล แล้วต่อไปเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ข้อมูล mock up อีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นข้อมูลจริงเลยที่มาจากฐานข้อมูลนั่นเองครับ ก็รอน้องทำการเขียนไฟล์สักครู่ ปรับแต่งในส่วนของโปรแกรมสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้เราก็ได้ระบบขึ้นมาแล้วนะครับ น้องทำการต่อข้อมูลกับ Database ของเราจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เป็นข้อมูลจริงแล้ว ตอนนี้เขาใส่ข้อมูลตัวอย่างมาให้กับเรานะครับ สมมติถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการข้อมูลตัวอย่าง เราก็สามารถทำการลบทิ้งได้เช่นเดียวกัน แต่สมมติผมเนี่ยทิ้งไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนเห็นภาพ แล้วผมจะทำการเพิ่มสินค้าครับอ่าเราก็สามารถใส่รหัสสินค้าเข้าไปได้นะครับ ชื่อสินค้าครับเป็นปากกาแดงแบบนี้ครับ หน่วยนับเป็นด้ามราคาขาย สิบ บาท ราคาซื้อ ห้า บาทนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำในการเตือนครับ ยี่สิบ แท่ง แล้วก็ทำการกดบันทึกครับอ่าจะสังเกตได้เลยว่าข้อมูลของเราเข้ามาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยขึ้น flag ด้วยว่าใกล้หมดนะ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อเข้าครับ ให้มาที่หน้าซื้อนะ ลองสร้างใบสั่งซื้อใหม่ดูครับ เลือกสินค้าตอนนี้จะสังเกตได้เลยว่าหน้าซื้อครับสินค้าเนี่ยมันไม่มานะครับ มันจะเป็นสินค้าตัวอย่างอยู่นะ ขายครับ ผมจะทำการสร้างก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปบอกน้อง Lovable ก่อนว่าช่วยแก้ให้หน่อย อ่าเราก็พิมพ์แบบนี้เลยครับ ผมก็บอกว่าตอนนี้ในหน้าขายกับซื้อครับ เวลาเราเลือกสินค้าเนี่ย ตอนนี้ชื่อสินค้าที่มีให้ครับ มันไม่เชื่อมต่อกับหน้าสินค้านั่นเองครับ แล้วผมก็ให้น้องแก้ไขนะครับ ซึ่งนี่ก็คือ process ครับ เวลาที่เราเจออะไรผิดพลาดนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้เรื่อยๆ โดยผมต้องบอกว่าตัว Lovable ครับ เราสามารถใช้ฟรีได้นะครับ ทั้งหมด ห้า เครดิตต่อวันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมสร้างมาประมาณนี้หมดไปแล้วสามนะครับ เพราะฉะนั้นในแอปแอปหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้แผนฟรีของเขานะครับ ก็คือแนะนำว่าค่อยๆทำไปครับ ผมคิดว่าไม่เกิน สาม วันครับ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยเราจ่ายตังค์ทีเดียวดีกว่านะครับ เราจะได้มา พัน เครดิตนะครับทำหนึ่งแอปเสร็จ เราก็ค่อย unsubscribe เขาแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้องก็บอกว่าแก้ไขให้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะซื้อสินค้าเข้าอ่าตอนนี้ปากกาแดงของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ราคาซื้อขึ้นมาแบบอัตโนมัติ สมมติผมเปลี่ยนราคาก็ได้เช่นเดียวกันนะ ซื้อตัวนี้ ร้อย ด้ามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มรายการเข้ามาครับ ระบบก็จะทำการเพิ่มให้ แบบนี้แปลว่าเราสามารถสร้างรายการเพิ่มเติมได้นะครับ ผมเลือกสินค้าตัวอย่างอ่าจำนวน ห้า ชิ้นแบบนี้ครับ แล้วก็กดเพิ่มในรายการนี่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มียอดรวมขึ้น กดบันทึกสั่งซื้อก็จะเด้งออกมาในหน้าข้อมูลประวัติสั่งซื้อตรงนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปดูหน้าสินค้าครับอ่าตอนนี้มี Error ครับ ถ้าเกิดว่ามี Error เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถกด try to fix ตรงนี้ครับ ระบบจะทำการแก้โค้ดให้กับเราแบบอัตโนมัตินะครับอ่าน้องแก้ให้เราเรียบร้อยนะครับ ปากกาแดงตอนนี้ก็คงเหลือเพิ่มมาเป็น ร้อย ด้ามเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้สินค้าตัวอย่างที่เรารับเข้าเนี่ยก็เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าขายบ้างอ่ะสมมติผมขายปากกาแดงออกนะครับ ผมเลือกเป็นปากกาแดง มีราคาขายขึ้นมาแบบอัตโนมัติ สมมุติเราขายเพิ่มขึ้นได้ไหม ขายสัก ห้าสิบล่ะเพิ่มรายการนะครับ แล้วก็กดบันทึกอ่าข้อมูลก็จะเข้ามาแบบอัตโนมัตินะครับ และปากกาแดงตรงนี้ก็จะลดลงเหลือ ห้าสิบ ด้ามนะครับ คงเหลือของเราครับ ตอนนี้มีสินค้าทั้งหมดก็จะขึ้นสถานะมาหมดเลยนะครับ มีใกล้หมดเท่าไหร่นะครับ มูลค่าสต็อกรวมเท่าไหร่ ไล่เรียงยาวลงมาครับ จะ search ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าพิมพ์ search ก็ขึ้นนะครับ แปลว่าหน้านี้ใช้งานได้นะครับ หน้ารายงานครับ โอ้ หน้านี้เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ยังเป็นข้อมูล mock up อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถให้น้องเนี่ยแก้ไขข้อมูลหน้ารายงานได้ หน้ารายงานขาย หน้ารายงานซื้อตอนนี้ยังเป็นข้อมูล mock up อยู่นะครับ ทุกคนก็สามารถทำการไปสั่งต่อได้ แต่ว่าลักษณะเวลาใช้งานเนี่ยก็คือจะประมาณนี้ครับ เจอข้อมูลตรงไหนผิดครับ เราก็มาพิมพ์บอกพิมพ์บอกแบบนี้ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะขึ้นมานะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า refactor code นั่นเองครับอ่าสมมุติถ้าเกิดว่าใครเห็นคำว่า refactor ตรงนี้นะครับ แปลว่าระบบตอนนี้ครับเขาบอกว่าไฟล์มันยาวเกินไปนะครับ การที่เรากด refactor ครับ ระบบทำการปรับโค้ดให้มันแบบสั้นลงนะครับ พอโค้ดสั้นลงครับ เวลาที่ระบบทำงานเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทุกคนทำระบบเสร็จนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำให้ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้กดปุ่ม refactor ตรงนี้นั่นเองครับ แต่สมมุติถ้าเกิดว่าแอปของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการที่เราจะไปใช้งานต่อเนี่ยก็คือให้เรากดข้างบนขวาตรงนี้ครับ จะเจอปุ่ม Publish นะครับ ตรงนี้ครับเราก็สามารถทำการดู Error ก่อน ตอนนี้เขาบอกว่ามี Error นะครับ ระบบก็จะบอกว่า Error เนี่ยมี Error ตรงไหนบ้าง อย่าง Error ตรงนี้ครับก็เป็น Error ที่เขาบอกว่า ตอนนี้ใครก็มาเขียนข้อมูลในตารางของเราได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจอะไรนะครับ เราแบบใช้งานเองในองค์กร สองถึงสาม คนอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถกด Publish ไปได้เลยครับ เราก็ทำการกด Publish anyway ตรงนี้อ่าแค่นี้ครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยพาเรามาที่หน้าแอปพลิเคชันเมื่อกี้ได้ทันทีนะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ครับก็จะเก็บอยู่บนเว็บไซต์ของ Lovable นะครับอ่านี่เลยครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลแอปพลิเคชันของเรานะครับ ซึ่งเราก็ทำการซื้อขายข้อมูลได้อ่าผมลองซื้อดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราทำการกดเพิ่มในรายการอ่าข้อมูลก็จะเพิ่มมาแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ หน้าสต็อกสินค้าเราครับปากกาแดงเนี่ยก็ขยับเพิ่มขึ้นด้วย รวมถึงลิงก์นี้ครับ เราก็สามารถทำการเอาไปใส่ในโทรศัพท์มือถือของเราครับ ใช้งานในโทรศัพท์มือถือของเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์สร้างแอปพลิเคชันโดยไม่ต้องเขียนโค้ดหรือที่เราเรียกกันว่า Vibe Code นะครับซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของโลก เอ ไอ เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีแอปพลิเคชันครับที่เป็น เอ ไอ เขียนโค้ดแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Canva เอ ไอ ที่เราเคยสอนกันไปก่อนหน้านี้ หรือตัวนี้ครับตัว Lovable แล้วก็หลังจากนี้จริงๆแล้วก็มีอีกหลากหลายตัวเลยที่สามารถทำงานใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับของ Google ก็มี Firebase Studio นะครับเพราะฉะนั้นในตอนหน้าๆนะครับผมก็ตั้งใจว่าผมจะมารีวิวให้กับทุกคนฟังครับว่ามันมีตัวไหนตลาดที่มันน่าสนใจบ้างนะครับตัวไหนเก่งด้านไหน ตัวไหนเนี่ยสามารถเอาไปใช้เคสแบบไหนแล้วดีครับเดี๋ยวผมทดลองมาให้กับทุกคนลองดูแล้วถ้าเกิดว่าเคสไหนที่ดีเดี๋ยวผมมาแชร์ให้กับทุกคนฟังอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าวิธีการเนี่ยผมว่าหลักการเหมือนกันหมดนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนลองทำกับตัว Lovable ครับแล้วเราไปเห็นตัวอื่นน่าสนใจครับก็ทุกคนสามารถใช้หลักการเดียวกันนี่แหละครับกับตัว Lovable เนี่ยไปใช้กับตัว Database อื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยโลกของเราก็ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะหา solution มาช่วยในองค์กรครับแต่ว่าคิดไม่ออกครับอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งใน solution ครับที่เราสามารถเอามาเพิ่ม productivity ในองค์กรของเราได้โดยที่ไม่เสียเวลาในการสร้างระบบขึ้นมานั่นเองครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับถ้าเกิดว่าใครติดปัญหาอะไรนะครับก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ามาคุยกับผมได้ที่เพจหรือ ไลน์ ก็ได้เช่นเดียวกันครับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ